ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ค่ะ แนวทางหุ้นเช้าวันนี้นิเคอิเช้า เจให้เด่นที่ 5 และ 6 ฟันที่ 5 ค่ะ 57 58 52 67 68 62 แนวทางหุ้นจีนเช้าเจให้เด่นที่ 1 และ 2 ฟันที่ 2 ค่ะ 14 15 10 24 25 20 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าเด่นที่ 8 และ 9 ฟันที่ 9 ค่ะ 80 81 82 90 91 92 แนวทางหุ้นไต้หวันเด่นที่ 5 และ 6 ฟันที่ 6 ค่ะ 50 51 52 61 60 62 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ